โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเกมของ Soccer striker ท่านผู้ชมอยู่ในค่ายของ อ่า Manning Throwdown เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> เกม Soccer striker นะท่านผู้ชมเป็นเกมเก็บบอลนะยิงลูกโทษนะท่านผู้ชมเป็นเกมลูกรักของแอดประมาณหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมพอ bet นี้แอดแบบ bet ห้าสิบนี้สุดคือว่าสำหรับแอดก็คือมันมาดีสุดๆแล้วนะมันแบบว่าชิงบอลไปได้นะมันสามารถทำให้แอดแจ็คพอตไปได้ประมาณ สองสาม รอบแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะท่านผู้ชมว่าเวลาไหนมันมาดีหรือเปล่านะท่านผู้ชมโอเคก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวแอดจัดให้ท่านผู้ชมโอเคแอดไม่เคยขัดขอจัดให้ตลอดเลยนะท่านผู้ชมจัดไปอย่าให้เสียดอกนี้ อือหือนึกว่าเปิดเดียวจะได้จบ มาท่านผู้ชม อันนี้ขอ bet ยี่สิบห้าไปก่อนนะ ขอให้มันไหลไปตามเนื้อเรื่องก่อนไปเลย ตอนนี้ที่แอดเล่นมันก็เป็นเวลา เกือบตีหนึ่งแล้วท่านผู้ชมศูนย์ศูนย์สี่สามท่านผู้ชมเดี๋ยวน่าจะได้ลงคลิปพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมโอเค มา ขึ้นไปถึงได้แค่ระดับสามอ่ะ หายไปละร้อยหนึ่งนะผู้ชมแต่ bet ยี่สิบห้าก็อย่าท้อนะผู้ชม แต่ถ้าหาดอกแจ็คพอตได้แอดหนีเลยนะบอกไว้แล้ววันนี้ ใครจะอยู่ให้มันเจ็บตัวใช่ไหมนะผู้ชม จัดไปอย่าให้เสียนี่ อื้อหือกินเต็มเจ็บๆไปเลย ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมานะเดี๋ยวแอดทำให้ทุกคนเลย จัดไป โอเค อุ๊ย bet ห้าสิบขึ้นระดับห้าได้ ชีต เราต้องใจเย็นๆนะคุณผู้ชมเพราะ bet เราเยอะอยู่นะ โอ้โห ว่าแล้วเมื่อกี้ให้ไปกลางมาขวาซ้ายต่อ ขวาร้ายซ้ายดี กลาง <laughs> เลือกไม่ตรงจังหวะนะคุณผู้ชม โอเคอย่างน้อยก็ขึ้นสี่อ่ะ อยากกดคำ comeback กับ cash out แต่ก็ไม่เอานะคุณผู้ชมเรา ขอไปให้สุดเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระดับเจ็ดละ ดอกนี้กลาง ถ้ามีความมั่นใจ กลางมันก็ต้องเข้า แต่ถ้าเราเล่นกลางอย่างเดียว มันก็เจ็บซ้ำที่เดิม ดอกนี้ขอขึ้นไปที่กลางแบบจบๆมา เผื่อมันได้ยินเสียงเราไง ว่าเราพูดจะไปทางไหนท่านผู้ชม ปับ อืม เกือบไปกลาง แต่ดอกนี้มีแจ็คพอตถ้าเตะแต่แอดไม่เอา ขอแค่นี้แหละ กำไรแบบว่าหลอมๆอยู่แล้วนะ มากำไร สองพันนะท่านผู้ชม โอเค อย่างน้อยก็มีกำไรอ่ะ ดีกว่ายิงไม่รู้ว่าดอกนี้มันจะให้หรือเปล่า เพราะแอดไม่ค่อยแน่ใจรู้สึกเหมือนมันจะให้แล้วก็มันไม่ให้นะท่านผู้ชม อย่างน้อยก็กำไรอ่ะ เราหนีชิ่งกันก่อน